จังหวัดชลบุรีมีการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร โดยได้กำหนดมาตรการป้องกันการทุจริต เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และเสริมสร้างค่านิยม ประหยัด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับ ประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม จังหวัดชลบุรีจึงได้ประกาศเจตนารมณ์ในการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรของจังหวัดชลบุรี เพื่อให้ข้าราชการและบุคลากรของจังหวัด ยึดถือปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง ยึดถือและปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรม ตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเคร่งครัด สอง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีจิตสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและสังคม สาม ไม่เกี่ยวข้องกับการรับหรือให้สินบน หรือผลประโยชน์อันใดทุกชนิด และไม่ทำการใดๆ อันจะขัดต่อผลประโยชน์กับตนเองและผลประโยชน์กับส่วนรวม สี่ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต